สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับท่านใดนะครับที่มาพักที่ฟ้าใสโฮมสเตย์ของพวกเรานะครับช่วงนี้ นี่คือกิจกรรมตอนเย็นนะครับ ช่วงแดดร่มลมตกนะครับผมจะพาเปิดท้ายรถพี่ขาวผมนะครับ พาทุกคนไปดูตะวันตกดินกันนะครับ บางวันก็มีกลุ่มใหญ่อย่างเงี้ยครับผม ก็เปิดไปอย่างเงี้ยครับเพราะว่าผมขับช้าๆไม่อันตรายนะครับให้ทุกคนได้ถ่ายรูปกินลมชมวิวไปนะครับผม บางวัน ก็มาคนเดียวนะครับ ผมก็ไปนะครับวันนี้ผมจะพาไป ดูคลิปที่ผมพาไปคนเดียวครับเนี่ยไปกับน้องพลนะครับผมนี่คือน้องพลนะฮะ ดูเลยครับ น้องพลนี่มาคนเดียวนะครับตอนแรกว่าจะมาแค่วันเดียวอยู่ไปอยู่มาอยู่กับผมไปสี่วันครับผม
พี่ครับคุณแม่ครับสองกิโลห้าสิบบาทครับสี่กิโลร้อยครับแก้วมังกรภูเรือหวานหวานครับคุณพี่ครับคุณแม่ครับมาแกะมาชิมเมืองได้ครับแก้วมังกรภูเรือหวานหวานลูกใหญ่ๆเลยครับคุณพี่ครับคุณแม่ครับด้านซ้ายด้านขวาควักมือเรียกกันได้ครับคุณพี่ครับคุณแม่ครับสองกิโลห้าสิบบาทครับสี่กิโลร้อยครับสี่กิโลร้อยเดียวครับคุณพี่ครับคุณแม่
สวัสดีครับตอนนี้เรา กำลังจะออกทริปนะครับ ไปกันเลยครับ
วันที่น้องพลมานั่งคนเดียวผมกระบะโล่งเลยนะครับนี่แหละครับการท่องเที่ยวแบบ อ่าสองโล ห้าสิบนะครับสามโลร้อยนะครับของพวกเรานะครับผมได้ยินแล้วใช่ไหมครับเมื่อกี้นะฮะ ผมก็ให้น้องพลถ่ายไปเรื่อยๆครับผมผมวางโทรศัพท์ผมไว้นะครับให้น้องพลถ่ายให้นะครับ
นี่นะครับน้ำตกทุ่งนาเมืองนะครับ เป็นจุดแรกนะครับ
ครับ
น้ำตกตรงนี้มีอยู่สามจุดนะครับนี่คือน้ำตกแรกนะครับ ถัดจากฟ้าใสลงมา ถึงไหมสักประมาณ อ่า ห้าร้อยเมตร
ห้าร้อยเมตรใช่ไหมครับ
เนาะน่าจะประมาณนั้นนะพี่บ่านะครับ
อ๋อ
โอเคครับ
โอเคครับ
ถึงแล้วครับจุดแรกครับผมน้ำตกทุ่งนาเมืองนะครับ
นี่น้ำน้ำไม่ค่อยเยอะวันนี้นะครับ
อ๋อ
ฝนตกไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ
ปกติคือน้ำจะเยอะกว่านี้ใช่ไหมครับ
เยอะกว่านี้เยอะกว่านี้ครับแต่นี่ก็สวยครับผมก็ใช้ได้อยู่
สวยสวยสวยครับพี่
ครับผม
สวยมากเลย
มี มีนี่คือชั้นที่หนึ่งนะครับ
ครับ
ชั้นที่สองชั้นที่สามชั้นสุดท้ายข้างล่างเลยนะครับ อ่ามา
โอเคครับ
<laughs> ขึ้นมา
เดี๋ยวเราก็จะไป ค่อยๆไปนะครับผม
<laughs> มาได้ไหม
นะครับ
ครับผม
โอเคครับ
เออมา เออเก่งมาก เดี๋ยวนะวันนี้เราไปด้วยกัน ตั้งกล้องไปก่อน
ถ้าวันไหนฝนตกนะครับผมไม่แนะนำให้ไปนะครับตรงนี้นะครับอันตรายนะครับมันจะลื่นมากเลยนะครับแต่วันนี้มันแห้งๆครับผมก็เลยพาน้องพลไปแต่ก็ยังอันตรายอยู่ดีครับ สำหรับท่านใดที่ถือกล้องหรือว่า iPhone iPhone เนี่ยผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่าถ้าล้มมาเนี่ยพลาดนี่ตกแตกเลยนะครับ อ่าไม่คุ้มครับไม่คุ้มจริงๆผมไม่อยากให้ ให้ไปเลยครับแต่ว่าอันนี้ผมไปกับน้องพลเนี่ยผมก็จะรู้จุดนะครับ แล้วก็มีการ save กันอย่างดีนะครับผมอะไรอันตรายตรงไหนผมก็จะบอกน้องนะครับ เราอยากจะไปเล่นน้ำกันครับผมเพราะว่าตรงนั้นน่ะ อ่ามันเล่นน้ำได้ครับแต่ว่า ต้องไปด้วยความระมัดระวังนะครับ โอเคครับตามไปเลยครับ
ตอนนี้นะครับ เดี๋ยว พี่อาทิตย์จะพาไปเล่นน้ำนะครับ ในส่วนของ น้ำตก ที่แรก ว้า สุดยอดไปแล้ว สุดยอดสุดยอดครับ
ทีนี้น้องพลก็ตามผมลงมาแล้วครับอดใจไม่ไหวนะฮะ แต่ก็อย่างที่บอกแหละครับต้องระมัดระวังให้เต็มที่นะครับผมต้องบอกจุดน้องเลยครับว่าต้องเหยียบตรงไหนเดินตรงไหนนะครับ อย่างที่บอกนะครับไม่แนะนำนะครับถ้าผมไม่ได้ไปด้วย โดยเฉพาะผู้สูงอายุนะฮะ ตรงนี้อันตรายนะครับอันตรายมากๆเลย นี่ขนาดวันฝนไม่ตกนะครับ หินไม่ลื่นนะ ถ้าวันไหนนี่ฝนตกเนี่ยหินลื่นๆเนี่ยโอ้โหนะครับไม่เอานะครับ และยิ่งวันไหนน้ำป่าไหลหลากฝนตกใหม่ๆนี่อย่านะครับ บางทีน้ำเนี่ยมันมาเป็นลูกเลยนะฮะมันวิ่งมาเลยนะครับ มันโยนบึ้มลงมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ ไม่จำเป็นนะครับอย่าลงมาจุดนี้นะครับอันตรายครับถ้าผมไม่ได้ไปด้วยนะฮะ ถ้าผมไปด้วยถึงว่ากันนะครับ
พล
ครับผม
จุดที่สองครับผมจุดที่สอง
จุดที่สอง <laughs> สองนี้
ครับผมนี่ครับ
เป็นที่ไหนครับ
น้ำตกป้ายครับไปตรงป้ายเลยเออ
น้ำตก ทุ่งนาเมืองอ๋อ
เจ็บเท้าไปนะ
ถ้ำกล้อง
เออ
นี่ครับ จุดที่สองครับ
จุดที่สองนะอ่าน้ำตกทุ่งเอ้ยนาเมืองเหมือนเดิมแต่ว่า
โอเค
มันอันเดียวกันเส้นเดียวกัน
เส้นทางเดียวกัน
แต่ว่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ก่อนที่จะไปถึงน้ำตกทุ่งนาเมือง
ครับ
ก็คือน้ำตกอันเดียวกัน
น้ำตก
น้ำตกถ้ำกล้องนะครับผม
อ่าน้ำตกถ้ำกล้อง
ไหลลงไปใส่น้ำตกทุ่งนาเมืองที่เราเล่นกันเมื่อกี้อ่ะ
โอเคครับ
ห่างกันกี่เมตรนะน้องพลว่า
ประมาณ
ถึงไม่ร้อยเมตร
สองร้อยเมตรประมาณร้อยร้อยครับสองร้อยเมตรครับ
สองร้อยเนาะอ่าอ่า โอเคอ่ะไปเลยน้องพลไปเลย
โอเคครับลุยครับ
ครับผมใส่รองเท้าด้วยนะ <laughs> โอ้ยโอ้ยเจ็บ พล
ครับผม
เหมือนว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาตั้งแคมป์นะตรงเนี้ยน้ำตกจุดที่สองเนี่ย
เดี๋ยวเรา
เพราะเพราะ
เข้าไปดูครับ
เออเพราะว่ามันไม่เสี่ยงเกินไปไง
ครับ ใช่ครับผมครับ
<laughs> ตอนที่เราไปจุดแรกนี่ถ้า
เสียงมากครับผม
อายุหกสิบขึ้นลงไปไม่ได้ใช่ไหม <laughs> ไปไป
<laughs> เดี๋ยวเราตามไปดูครับ
ครับผม
ไปสอง
จุดที่สองครับ
จุดที่สองครับผมพร้อมแล้ว
เอาแล้วไป
เดี๋ยวเราไปดูดูกันต่อ
ก็อย่างที่บอกครับผมที่น้องพลบอกเมื่อกี้นะครับจุดที่สองน้ำน้ำตกถ้ำกล้องนะครับห่างจากน้ำตกทุ่งนาเมืองประมาณ ประมาณสองร้อยเมตรครับผม ใกล้ๆกันนะครับเนี่ยครับอยากรู้มันจะกล้องยังไงมันชื่อน้ำตกถ้ำกล้องทำไม เดี๋ยวอีกนิดนึงครับเดี๋ยวผมจะเฉลยให้ฟังครับผม นะฮะบรรยากาศโดยรวมก็จะประมาณนี้ครับอันนี้เป็น ชั้นใต้นะครับ มีจะมีข้างบนด้วยนะครับส่วนมากนักท่องเที่ยวจะเล่นข้างบนนะครับข้างล่างนี่ นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยลงมานะครับเขาก็ไม่อยากลงมาอันตรายนะครับ
อ๋อข้างในจะเป็นถ้ำนะครับ
น้ำตกลอดลงมาใช่ป่ะ
รวยครับรวย
ได้ครับ
รวยอย่างเดียวครับตอนนี้
<laughs> ระวัง ระวังลื่นนะ เห็นไหมครับได้ยินเสียงก้องก้องไหมฮะ
อย่างนี้ยินเสียงกล้องอยู่ครับ
เออ กล้องสหรัฐหรือว่ากล้องห้วยไร่ครับผม
อ่า
คิดว่ากล้องอะไรครับน้องพล กล้องห้วยไร่ใช่ไหม
กล้อง กล้องแน่นอน
<laughs>
กล้องแน่ๆครับถ้าคุณมา
เห็นไหมครับข้างในจะเป็นถ้ำกล้องนะครับผม
โอเคครับ
ครับ ส่วนมากนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่จะไม่ค่อยรู้นะครับว่าข้างในเนี่ยมันเข้ามาเล่นได้นะฮะ
อ๋อใช่ไหมครับ
ครับเขาก็จะอาบน้ำแต่ข้างบนนะครับผมใช่ใช่ใช่
ในข้างบนใช่ไหมครับแต่ของเราลงมาในถ้ำครับ
ครับผม
เขาเรียกถ้ำกล้องนะครับ
นี่แหละครับสาเหตุที่เรียกถ้ำกล้องครับผมง่ายๆครับก็คือพูดแล้วมันเสียกล้องครับผมเสียงดังกล้องในถ้ำนะฮะ นะฮะ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนหรอกครับ สาเหตุที่ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวไม่ลงมากันตรงนี้นะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันอาจจะลื่นครับและมันก็เป็น ผาเล็กๆเนี่ยครับตรงน้ำตกเนี่ยครับ เจ็บได้นะครับถ้าเป็นเด็กเนี่ยนะฮะเด็กๆยิ่งซนกันอยู่นะครับ อาจจะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะครับก็ไม่แนะนำนะฮะถ้าผมไม่ได้ไปด้วยก็ อาจจะไม่รู้จุดกัน <coughs> ผมว่าอย่าเสี่ยงดีกว่านะครับ นี่คือสภาพโดยรอบครับผม ข้างล่างก็สวยนะครับข้างๆก็สวยนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศนะครับมีต้นมงต้นไม้นะครับมีโบกเล็กโบกน้อยโบกใหญ่นะครับ โบกไปโบกมานะฮะอ่า แล้วก็มีศาลานะครับให้พักผ่อนนะครับ มีนักท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวเนี่ยครับทีมอื่นก็มีนะครับ อ้าวมีหมาด้วยครับมีหน้าแหละเขาที่ไม่ลงมากันนะครับทั้งเด็กทั้งสัตว์เลี้ยงนะครับไม่เสี่ยงดีกว่านะครับ แต่ว่าผมกับน้องพลน่าจะอาบน้ำล้างหมาไปเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยเลยครับงานนี้
ขึ้นมาจากถ้ำกล้องแล้วนะครับตอนนี้นะฮะ จริงๆแล้วถ้ำกล้องนี้นะครับ จะอยู่ตรงข้ามกับ พระใหญ่นะครับก็คือวัดถ้ำอมรวิสุทธารามนี่นะครับน้อง น้องพลครับ
อ๋ออยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับ
นะครับผม ครับ
สาธุครับผม
ถ้าพรุ่งนี้น้องพลขากลับน้องพลก็ขับรถเข้าไปไหว้ได้นะครับ
ครับผมให้
นักท่องเที่ยวอ่านักท่องเที่ยวท่านใดสนใจก็ขับเข้าไปได้เลยนะครับตรงอย่างเดียวเลยครับผม ถึงฐานพระเลยครับผม
ครับผม
นะฮะ โอเคนะครับครับผม
สุขภาพแข็งแรงครับ
ไปไปครับ
ร่ำรวยครับผม
ครับครับ <laughs> ไปสำรวจน้ำตกสำรวจน้ำตกกันต่อเนาะ
ให้ ใช่ครับผม
ครับผมครับครับ
Let's go ครับพี่
ครับเพราะว่าเราเปียกเราไม่อยากเข้าวัดแล้วเราเปียกแล้ว
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาครับ
<laughs> พรุ่งนี้ค่อยว่ากันเนาะแห้งๆค่อยว่ากัน
<laughs> ครับผม โอเคครับ
นะครับให้ตัวแห้งก่อน นะฮะ นี่นะครับ สำหรับท่านใดท่านใดสนใจจะไหว้พระไปไหว้พระก่อนนะครับค่อยมาเล่นน้ำตกนะครับผมแนะนำนะครับผมแนะนำโอนจุดที่สามครับ
โอเคครับพี่
มามามานี่
พร้อมแล้วจุดที่สาม
<laughs> ที่ไหนรู้ไหม
ลุย
นี่ข้างหลังนี่เลย
<laughs> ไหนครับ
น้ำตกแสงจันทร์
อ๋อโหน้ำตกแสงจันทร์ครับ
อ่ามาถ่ายรูปกัน
เลยจากน้ำตกทุ่งนาเมืองจุดสุดท้ายที่ผมว่านะครับแม่
ค่ะ
มันจะมีเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนั้น มันไม่สุดนะแม่ ลงไปนิดนึงประมาณร้อยสองร้อยเมตร จะเป็นริมโขง เป็นโฮมสเตย์ฟ้าใสโฮมสเตย์ เป็นโฮมสเตย์ผมเอง
โอ
แม่ไป้จอดถ่ายรูปได้เช็คอินได้ มีกาแฟมีอะไรให้กิน
โอ้ค่ะ
มีอาหารให้กิน ถ้าแม่ไม่กินก็ไปถ่ายรูปเฉยๆก็ได้
ค่ะค่ะ
ครับไปเข้าห้องน้องห้องน้ำนั่งพักผ่อนได้นะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับขอบคุณมากแม่ครับผมครับครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเล่นน้ำก่อน
ครับ สวัสดีครับ
ตามสบายเลยครับเด้อครับผม
ครับ พี่อาทิตย์ลืมกล้องครับ
อ้าว
โอ้เดี๋ยวเอาไปด้วย
ให้ให้น้องอ่ะให้มอบให้น้องมาเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่เสื้อมา
โอ้
โชคดีครับ
ไปเด้อเดี๋ยวจะอยากไปกินหยัง
ครับครับ
มี
โอเค
กาแฟมีอะไรให้
ครับ ถ่ายเลยอ่ะ ครับผมอ่านะให้น้องถ่ายก็ได้ครับผม พอดีคุณแม่คุณแม่มาเที่ยวครับผม ก็เลยแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวไปเลยนะครับ
โอเคครับ
จริงๆพาน้องพลมาเที่ยว <laughs> พอเห็นคุณแม่ก็เลยแนะนำคุณแม่นะครับผม
เอาเป็นอะไรดี
โอเค
ค่ะเยี่ยมมากเลยค่ะแนะนำดีมากที่ท่องเที่ยวจ้ะ
ครับ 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 เอาจริง ๆ แล้วคุณแม่ผมอ่ะ
ตรงนี้
อ่าพอดีเจอนักท่องเที่ยวท่านอื่นครับผมสอบถามเส้นทางท่องเที่ยวนะครับ ก็เลยอธิบายกันยาวนิดนึงนะฮะ มาครับ มาเรื่องของเราต่อครับผมน้ำตกแสงจันทร์จุดที่สามกันต่อครับ นะฮะ ผมก็เจอใครก็ไม่ได้ครับ ต้องเข้าไปคุยกับเขาแล้วครับ ยิ่งนักท่องเที่ยวเนี่ย คนที่เขาไม่รู้จักอะไรเนี่ย ดูแล้วผมก็ต้องยิ่งเข้าไปพูดด้วยครับ ผม มันอดไม่ได้ครับ ยกเว้นฝรั่งครับ ถ้าเป็นฝรั่งนี่พูดเอ่ออยากพูดแค่ไหนผมก็ต้องอดเอาครับ เพราะว่าผมพูดไม่ได้ครับ ผม ผมตกศูนย์ภาษาอังกฤษครับ โอ้นี่นะน้องพลนะ ถ่ายเสยขึ้นไปอย่างนี้นะ
ครับ
ถ่ายเสย <laughs> เห็นไหม
สวยสวยสวย
เห็นรูไหม เห็นรูยัง
เฮ้ยเห็นรูแล้วเฮ้ย
<laughs> รูใหญ่ไหม
รูใหญ่
<laughs> โอ้โหรูโคตรใหญ่เลย น้ำเยอะไหม
สุดยอดน้ำเยอะนะ
<laughs> ทั้งรูใหญ่ ทั้งรูใหญ่ทั้งน้ำเยอะเลย
โอ้ตรงนี้นะครับออกมาจาก
เออ
แสงจันทร์นะ
เห็นน้ำอย่างนี้ผมกับน้องพลก็เล่นนะครับ เนี่ย นักท่องเที่ยวท่านอื่นเขาก็ไม่เล่นนะครับ แต่ผมก็ตั้งใจกันแล้วครับ ว่าจะเล่นให้ครบสามน้ำตกนะครับ ก็เล่นอยู่ดีครับผม จริง ๆ น้ำมันก็ใสอยู่นะครับ ถ้าไม่มองพื้นนะครับ คนเหนื่อยยัง
เหนื่อยเหนื่อยครับเหนื่อยแต่ก็สู้ต่อครับผม
<laughs> แต่อย่าเพิ่งเหนื่อยครับผม เพราะว่าจุดที่เราจะไปเนี่ยมันสี่จุดนะ
ไปต่อได้ ครับ
น้ำตกทุ่งนาเมืองจุดแรกถ้ำกล้องจุดสองแสงจันทร์จุดสาม
ครับ
จุดสุดท้ายคือเราจะไปดูตะวันตกดินกันนะครับ
จุดสุดท้าย โอ้โหพระอาทิตย์ตกดินตะวัน
ไปทางนู้นแหละครับผมอ่า
ตะวันตกดิน
อ่า เราจะปิดจ็อบกันที่นู่นนะครับ
โอเคครับงั้น
เพราะว่าภารกิจของเราเนี่ย สี่ที่
สี่ที่
เรามาสี่ที่ไม่ใช่สี่คนนะเรามา <laughs> โอเค
<laughs> โอเคครับ
อ่ะเราไปเราต้อง
ลุยกันเลยครับผม
ครับ เราต้องไปปิดทริปนี้ให้ได้ครับผม
โอเค
ครับ
จัดไปครับ
ไปไปไป
ตอนนี้นะครับเราจะไปในสถานที่สุดท้ายนะครับเป็นสถานที่สี่นะครับไปชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ตอนนี้เรา อาศัยรถพี่อาทิตย์นะครับเจ้าของโฮมสเตย์ ฟ้าใส โฮมสเตย์นะครับผมอยู่ที่ ริมโขงนะครับ เราไปกันเลยครับผม ก็จะผ่าน ป่ายางนะครับ สวนปาล์มนะครับฝั่งนี้เป็นสวนปาล์มนะครับ ธรรมชาตินะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบการท่องเที่ยวนะครับ ที่เป็นธรรมชาตินะครับ ปักหมุดมาเลยครับพิกัดที่นี่ครับผม ฟ้าใสโฮมสเตย์ครับ แล้วพบกันครับ เราก็ พา <laughs> สวนยางนะครับสวนปาล์มนะครับแล้วก็ไร่มันนะครับผม และตอนนี้น่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับในส่วนของ ลานชมพระอาทิตย์ตกนะครับทุกคนครับ มองไปนู้นเลยครับ นี่ครับ บรรยากาศโดยรอบครับผม น่าจะถึงแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรา ลงรถก่อนนะครับแล้วไปต่อไปชมพระอาทิตย์ตกกันครับ ไปครับผมครับ
นี่ครับน้องพลนะครับก็พูดไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ให้น้องก็พูดไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า ฝากกล้องฝากโทรศัพท์เอาไว้ครับบอกน้องว่าอยากพูดอะไรก็พูดไปนะครับผม อ่าว่างๆไม่มีอะไรทำนะครับนั่งมาคนเดียวนะครับ ไม่เหมือนทีมก่อนนะครับทีมแรกๆที่ผมถ่ายให้ดูตอนแรกครับผม อันนั้นคือสี่ครอบครัวนะครับจอยทริปนะครับไม่รู้ใครเป็นใครแล้วครับมาเจอกันแล้วก็ไปเที่ยวด้วยกันก็สนุกสนานครับสุดท้ายก็สนิทกันนะครับ เหมือนมาด้วยกันเลยครับทีนี้นะฮะ ไม่เหงาครับที่นี่มาที่นี่ไม่เหงานะครับ เราสามารถจอยทริปกันได้นะครับผมก็รวมๆโยนขึ้นหลังกระบะไปด้วยกันหมดเลยครับผมนะฮะ สำหรับสถานที่นี้ครับคือสถานที่สุดท้ายนะครับในทริปนี้ที่เราจะเที่ยวกันนะครับก็คือค่ำพอดีครับไม่ค่ำหรอกครับเย็นๆนะฮะ ก็คือภูหมากปัดนะครับแต่ก่อนมีลูกปัดนะครับลูกปัดโบราณนะครับผู้เฒ่าผู้แก่ว่าไว้นะครับก็เลย หล่นอยู่แถวนี้นะฮะได้ยินเขาว่าอย่างนั้นนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมเกิดไม่ทันนะครับผมก็ไม่เห็นนะฮะ แต่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่ามานะครับก็เลยตั้งชื่อว่าภูหมากปัดนะครับ เป็นภูเขาเล็กๆครับที่ขับรถไปถึงเลยนะครับและก็สามารถมองเห็นได้สามร้อยหกสิบองศานะครับรอบทิศทางนะครับ
เรดาร์กันต่อ
มีก้อนหินแปลกๆนะครับมากมายนะครับตั้งอยู่บน
แล้วทำไงครับ อ๋อก็คือยืน
บนเขานั้นนะครับ
มุมนั้นแหละ
บนภูหมากปัดนั้นนะครับ อย่างก้อนเนี้ยผมก็ตั้งชื่อมันเล่นๆว่าหินเรดาร์นะครับผมก็ไม่คิดไม่รู้อะไรผมก็คิดได้ผมก็ตั้งไปตามภาษาของผมหรือเพื่อนๆอยากจะตั้งว่าอะไรก็ไม่ได้ว่านะครับ
เฮ้ย
เพราะมันยังไม่มีใครมาตั้งไว้ครับผมก็ตั้งไปตามภาษาผมครับ ผมก็ เนี่ยครับ ถ่ายรูปนะฮะ ผมก็ทำอย่างเงี้ยนะฮะให้น้องพลดู น้องพลก็พยายามทำแต่ได้แค่ขาเดียวครับ น้องพลบอกว่าขอขาเดียวได้ไหมครับพี่ได้ครับตามสบายครับ ขาเดียวก็เอาครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะเป็นห่วงนะครับ กลัวมันจะร่วงลงมา แต่ไม่ต้องห่วงครับ ผมขึ้นมาตั้งแต่เด็กจนโตแล้วครับ ขึ้นไปข้างบนด้วยครับ ผม ไม่เคยร่วงครับ เพราะถ้าร่วงผมคงไม่มายืนตรงนี้นะฮะ
อ้าว
สวัสดีครับ
<laughs>
ตอนนี้นะครับเราถึงจุดสุดท้ายแล้วนะครับจุดที่สี่นะครับ
ครับผม ครับ
ที่อะไรนะครับพี่พี่อาทิตย์ชื่ออะไรนะครับ
ภูปากปัด
<laughs> ภูหมากปัดนะครับผมตรงนี้
จุดสุดท้ายของทริปนี้นะครับ
ใช่ครับผม
จริงๆแสงมันจะหมดแล้วเนาะแต่ว่าในกล้องมันยังพอได้อยู่
ใช่ครับ
นี่นะครับ นี่ครับ จุดตะวันตกดินครับผม เดี๋ยวจะให้ดูรอบๆเลยครับ
สวยงามมากเลยครับ
ครับ มัน
ว้าว
มันมองได้สามร้อยหกสิบองศาเนาะ
เพื่อนๆได้ยินเสียงดังเอ๊ะไหมครับ อันนั้นคือเสียงแมลงชนิดหนึ่งนะครับ แมลงชนิดนี้มันจะรู้เวลามากเลยนะครับ
กล้องชนกัน
ถ้ามันร้องเนี่ยแสดงว่าหกโมงเย็นนะครับ ไม่เชื่อถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวกับผมเนี่ย ถ้าเราอยู่ถึงหกโมงเย็นเนี่ย ถ้าได้ยินเสียงเจ้าตัวนี้นะครับ เอานาฬิกาขึ้นมาดูเลยนะครับ หกโมงเย็นจริงๆฮะ นะครับ ผมก็อยู่กับน้องพลจนถึงหกโมงเย็นครับเนี่ยครับ อยู่บนหลังเต่าครับ บางวันวิวมันก็จะอีกแบบนึงนะครับ มันอยู่ที่ท้องฟ้าอยู่ที่เมฆครับ นี่นี่ครับ อ่าที่ผมเล่าให้ฟังว่า มีอยู่บางวันที่แบบอ่ามาหลาย มาหลายคนนะครับ มาหลายครอบครัวนะครับ เนี่ยวันนี้มาสี่ครอบครัวนะครับ เห็นถ่ายรูปให้กันนี่ไม่รู้จักกันนะครับ ไม่รู้จักกันนะครับ แต่ว่านั่งรถกระบะไปด้วยกันนะครับ รวมๆกันไปก็เลยสนิทกันครับ สนิทกันบนรถนั่นแหละครับ ถ่ายรูปให้กันเฉยเลยนะครับ นะครับ ทุกคนกลายเป็นว่ารู้จักกันครับ นะฮะ เนี่ยครับ สามารถจอยทริปด้วยกันได้นะครับ ทั้งเทปอ่าทั้งตอนเช้าตอนเย็นนะครับ ส่วนทริปตอนเช้านั้นเป็นอะไรก็ก็ไปดูคลิปถัดไปนะครับ ที่ผมปักหมุดไว้ในเพจนะครับ ก็อาจจะเป็นการหาเห็ดเดินป่าเล็กๆน้อยๆครับผมตอนเช้านะครับ นี่ครับอ่าอีกมุมหนึ่งนะครับ เห็นทะลุมิติเมื่อกี้เห็นไหมครับ เป็นรูนะฮะ นี่ครับอ่าวันที่ สี่ครอบครัวนั้นมาที่วันน้องพลไม่ได้มานะครับ ก็จะได้แสงอีกแบบหนึ่งครับ วันนั้นฟ้าจะเปิดกว่าที่น้องพลมานะครับ และก็ไม่ค่ำเท่าน้องพลนะครับ เพราะว่าไม่ได้ไปแวะน้ำตกนะครับ เรามาที่ อ่าภูเขาเลยนะครับ เพราะว่าถามน้องๆแล้วบอกว่า อ๋อ ไปเที่ยวมาแล้วครับ น้ำตกแสงจันทร์ก็เลยไม่ได้พาไปนะครับ ก็เลยมาที่ ตะวันตกดินเลยนะครับ คือการท่องเที่ยวมันสามารถยืดหยุ่นได้หมดครับ อะไรที่คุณไม่อยากทำอะไรที่คุณไม่อยากไปนะฮะ ผมก็ไม่ขัดใจนะครับ นะฮะ สามารถ ตามใจเพื่อนๆได้เลยนะครับ นี่ครับแสงสวยมากครับ ก็คงต้องลาเพื่อนๆไป ด้วยบรรยากาศ ยามเย็นบนหลังเต่านะครับ จุดสุดท้าย ที่ของทริปนะครับ เที่ยวตอนเย็นนะครับ ที่ฟ้าใสโฮมสเตย์ของพวกเรานะครับ นี่ครับขึ้นหลังเต่าชมตะวันตกดินที่ภูหมากปัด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 นะครับ ครับผมขอบคุณนะครับทุกทุกท่านนะครับที่มาเที่ยวกับเรานะครับ เห็นไหมครับไม่รู้จักกันนะครับจอยทริปนะครับเนี่ย แต่ไปด้วยกันครับเหมือนพี่น้องนะครับเหมือนคนรู้จักกันนะครับ ที่นี่ส่วนมากจะคอเดียวกันครับ ส่วนมากจะเป็นคนที่ชอบธรรมชาติรักความสงบนะครับผมเป็นมิตรกับทุกคนนะครับ ที่มาเที่ยวที่นี่นะครับ ส่วนมากจิตใจแบบอื่นเนี่ยก็จะไปที่อื่นนะครับ ส่วนมากจะคอเดียวกันครับที่นี่นะครับ เหมือนรู้จักกันมาก่อนครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ พื้นฐานจิตใจมันคล้ายๆกันไงครับ เพราะฉะนั้นคุณอยากเจอคนคล้ายๆคุณคุณก็มาที่นี่ครับ อย่างที่บอกครับที่นี่ฟ้าใสโฮมสเตย์ครับสถานีเติมความสุขครับผมอย่าลืมนะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าขาดแคลนความสุขเมื่อไหร่นะฮะ ความสุขมันเริ่มน้อยลงนะฮะให้มาเติมกับผมได้นะครับผมก็จะเป็นพนักงานเติมความสุขอยู่ที่นี่แหละครับผม นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับน้องพลนะฮะที่ฉายเดี่ยวนะครับเป็นนายแบบให้ผมคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ